สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้มาว่ากันด้วยการสร้าง บอนไซด้วยบวยน้ำครับต้นบวยน้ำก็คือ ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าบวยนะครับเป็นต้นบวยแล้วก็ คุณลักษณะเขาธรรมชาติของเขาคือเป็นที่ชอบน้ำ นะในที่ชื้นแฉะก็เลี้ยงได้เจริญเติบโตได้เร็ว นะครับจึงมีผู้นิยมนำมาสร้างงานบอนไซแล้วก็เป็นไม้ตาคู่ด้วยนะครับ ก็สร้างง่ายนะครับลักษณะคล้ายเพมหน้า ในลักษณะใบของเขาก็จะมันวาวใบเล็ก นะครับก็เป็น เขาเรียกอะไรนะ คุณสมบัติของบอนไซก็คือใบเล็ก นะใบตรงเล็กนะครับทนทาน นะครับ ตาคู่นะครับจะสามารถสร้างได้ดีต้นนี้นะครับเป็นไม้ก่อหิน นะครับ ไม้ก่อหินบ๊วยก่อหินนะครับต้นนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่ผมไป เรียนรู้จากบอนไซบ้านมดมานะครับ นะจบคอร์สมาจบคอร์สวิชาบ๊วยน้ำมาแล้วนะครับก็ได้ต้นนี้มานะเป็นไม้ฟอร์มจิ๋วเลยนะครับ สวยงามมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะ นำเสนอในเรื่องการจัดรากแล้วก็ลักษณะนะครับเวลาท่านจะนำไปสร้างไปเลี้ยงนั้นจะทำอย่างไร นะครับอันนี้เป็นการตัด เราจะไม่ตัดแบบไม้ช่อไม้ดัดนะครับ เราจะต้องไล่ทีละยอดนะครับ นะไล่ทีละยอดแบบนี้ครับ ต้องไล่ข้อนะฮะเวลาทดไล่ข้อ นะครับก็จะได้แน่นนะครับ นะครับสวยงามมากเลยครับต้นนี้นะฮะ เป็นไม้ต้นแรกนะครับ เนี่ยนะฮะที่ได้นะครับไปเข้าคอร์สกับคุณมนมาเป็นไม้ก่อหิน สวยงามครับมาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ รากรอบนะครับ ต้นนี้ผมก็สร้างนะลองสร้างดูนะครับ นะตั้งแต่ เขียงหนึ่งนะครับกิ่งหนึ่ง นะเป็นไม้อาจจะไม่สวยงามเป๊ะๆนะครับดังใจนะครับเพราะว่าเป็นบ๊วย ทรงต้นนะครับต้นแรกเลยนะครับที่ลองสร้างดู ตามสไตล์บอนไซบ้านมดนะครับเพราะว่าไปเรียนรู้มานั่นเอง นะครับสร้างกิ่งหนึ่งสร้างกิ่งสอง นะครับ ซับหน้าซับหลังนะครับพยายามที่จะเป๊ะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ดังใจนะด้วยขนาดด้วยนะครับ แต่รากรอบสวยนะก็สามารถที่จะสร้างกิ่งในรายละเอียดขึ้นไปได้นะครับ บ๊วยน้ำนะครับเวลาเราตอนแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยครับผมมาตอน นะครับท่านดูสองกิ่งเนี้ยสองกระถางเนี่ยนะฮะ อันนี้ผมจะมาตอน เขาโตเร็วมากครับ พอตอนแล้วก็นำมาจัดราก นะแต่ทีนี้ถ้าเมื่อเราจัดรากไปนะฮะเดี๋ยวผมให้ดู จัดรากไปรากเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นะแบบนี้นำมาจัดรากไม่ได้ครับ เพราะว่ารากเขาไม่เสมอเนี่ยเวลาเราเลี้ยงไปเนี่ยผมใช้เวลาเลี้ยงนานจนเกินไปชำในกระถางพอเลี้ยงในกระถางนานๆไปฮะทะลุอย่างนี้เลยเนี่ยพอนำมาจัดรากรากไม่สวยครับ เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย เขย่าออกให้ดูเลยครับ รากไม่สม่ำเสมอนะ ครับรากไม่สม่ำเสมอไม่สวยครับ นะต้นแบบนี้ทำอย่างไรครับตอนใหม่ครับ เนี่ยตัดทิ้งเลยครับ เนี่ยนำไปจัดต่อไปก็สวยไหมไม่สวยหรอก นะเราสามารถที่จะเอาเป็นรากธรรมชาติได้ไหมได้อยู่ครับ เนี่ยต้องตัดใหม่หมดเลยครับแต่เขามีรากตรงนี้เราตัดได้ครับ นะตัดรากใหญ่ออก นะครับนำไปจัดรากใหม่ครับ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าแก่เกินที่จะไปจัดราก เราต้องจัดตั้งแต่ตอนไหนอย่างไรเดี๋ยวผม อันนี้ผมตัดรากไว้ตั้งแต่แรกแล้วทดรากไว้นะครับ เขาก็แตกออกมาใหม่อยู่ นะครับ อย่างเงี้ยครับ เนี่ยเราก็ไปเริ่มจัดรากใหม่ครับ อย่างเงี้ยครับ แต่รากเขาชี้ออกมา ไม่รอบนะฮะใครที่ชอบรากรอบก็จะไม่สวยในลักษณะนี้ เดี๋ยวเขาก็แตกออกมาใหม่ครับแล้วก็ไปเลี้ยงใหม่ นะครับผมไม่ดูเลยนะครับเนี่ยราก แต่เขาได้เราเลี้ยงลำต้นเลี้ยงขนาดเพื่อที่จะนำมาสร้างนะครับอย่างที่ผมสร้างนั่นนะฮะกับบอนไซบันหมด นะครับเนี่ยฮะ แบบนี้ครับ นะนี่คือบ๊วยน้ำนะครับแต่ทีนี้อย่างกิ่งนี้มันไม่เหมาะอย่างที่ผมบอกให้แล้วนะฮะทีนี้ว่าจะทำอย่างไร จะใช้ไม้ขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกัน นะ อย่างเงี้ยครับ เราชำประมาณสัก ไม่เกิน2 เดือนฮะเดือนครึ่ง2 เดือนเนี่ยฮะเนี่ย นะครับ เราสังเกตก้นกระถางนะครับ รากเขาออกมานิดๆอย่างเงี้ยผมว่ามันสวยฮะส่วนใหญ่ผมดูแล้ว นะสวยครับเดี๋ยวมาดูนี้ นี่นะครับ จาก มาดูนะจากอันนี้ก็จากกิ่งชำครับ นะถ้ากิ่งตอนจะเป็นกิ่งใหญ่ ถ้ารากรอบก็สวยไปเร็ว นะครับอันนี้ผมลองนะแม้กระทั่งกิ่งชำกิ่งตอนก็ลองหมดเลย นะก็ทำได้ทั้งสองส่วนเลยครับทั้งสอง อันนี้ผมจัดรอบแรกไปแล้วครับ นะจัดรอบแรกผมใช้ตัวนี้หนุน นะครับแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดหรือแผ่นพลาสติกก็ได้นะครับเนี่ยฮะ เนี่ย ดูนะครับ โอเครากก็โอเคเลยครับเนี่ย นะมีกี่เส้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 เส้น10 เส้นนะครับ เขาสามารถที่จะออกมาได้นะเพิ่มเติมได้นะครับออกมาทีหลังได้นะครับ ในส่วนที่ด้านบนเราก็ตัดออก นะผมก็ให้ดูทั้งไม้ที่กำลังสร้างนะครับสร้างงานไปด้วยกันนะฮะ แล้วก็ไม้ที่จัดรากให้ดู เนี่ยจัดไปรอบแรกแล้วถ้าอย่างเงี้ยเขาจะไม่มีรากใดรากหนึ่งโตจนเกินไป นะครับพอไม่มีรากใดรากหนึ่งโตจนเกินไปเนี่ย มันจะออกมาสม่ำเสมอเนี่ยเราดูฮะ นะครับรากนี้ไอ้กลุ่มรากที่ใหญ่จนเกินไปเราก็ต้องตัดปลายเขาออกนิดนึงนะครับไม่ต้องตัดเยอะนะครับ เป็นการเบรกรากนะครับ นะครับ อันไหนที่รากใหญ่ๆนะครับ เพื่อที่ให้รากกลุ่มเล็กเนี่ยตรงที่แหว่งเห็นไหมฮะตรงนี้มันจะมีรากเล็กๆอยู่ นะครับเนี่ย เรารอพวกนี้จะไปตัดมันนะครับปล่อยมันเลย นะครับในลักษณะนี้ครับ ต่อมากระถางผมใช้แค่กระถาง6นิ้ว นะครับกระถาง6นิ้ว นะครับ ดินก็ใช้ใบกัมปูนะครับใบกัมปู นะอย่างนี้เลย เนี่ยดินเก่าเขาบ้างแล้วก็ อันนี้ครับผมใช้กะลา กะลานี่จัดง่ายๆเลย นะแต่ถ้าท่านต้องการที่จัดรากถ้ารากเขาเกเรมาก ใช้โฟมนะท่านก็ปาดโฟมให้เป็นกลมๆแล้วก็ มาจัดนะฮะจัดลงนะฮะแล้วท่านก็สามารถที่ใช้ลวดนะครับ ใช้ลวดบังคับเอา นะครับใช้ลวดปักไม้ปักได้อย่างเงี้ยครับ แต่เนื่องจากรากเขาค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับผมก็จะไม่ใช้แล้ว นะครับผมก็จะใช้กะลามะพร้าว เพราะมันเยอะครับ ไปปักลวดอย่างเงี้ยโอ้โหนะถ้าต้องการลากให้ช่วยท่านก็ทำนะครับ เนี่ยครับ ท่านก็ดูนะอันไหนรากไม่ ยังไม่เข้าที่ท่านก็สามารถที่จัดได้ครับ จัดได้เนี่ยดึงมานะครับผมก็ทำให้ดู นะครับสร้างงานไปด้วยกันนะครับผมเรียนวิชา บ๊วยน้ำมา จากบอนไซบ้านมดนะครับก็ลองมานี่เป็นจัดครั้งที่สอง พอจัดในลักษณะนี้ต่อไปจัดอีกเมื่อไหร่ก็ต้องดูนะฮะทิ้งไปประมาณสักเดือนหนึ่ง นะครับเราต้องขยายกระถางใหญ่ขึ้นนะฮะ นะครับกระถางเราจะต้องใช้ใหญ่ขึ้นกว่านี้ นะครับ เพราะว่ารากเขาจะยาวกว่านี้เราจะใช้ประมาณสัก10 นิ้ว นะครับพอ10 นิ้ว นะจะไม่ต้นเล็กๆจะไม่ปลูกในกระมังใหญ่ภาชนะใหญ่ทีเดียวนะครับจะค่อยๆไล่ขึ้นไปแบบนี้ นะครับประมาณสัก ปีหนึ่งก็สามารถจะเขียงได้นะผมว่านะเลี้ยงไม่ใส่ใจนะ ถ้าดูแลดีผมมองแล้วว่าไม่น่าจะ ถึงปีนะครับอย่างนี้ก็หาไม้มาปักค้ำยัน นะครับ เนี่ยปักค้ำยันเลยนะฮะเรียบร้อย ไม่ยากนะครับ ผมก็ทำให้ดูต้นเล็กก่อนนะฮะจะเห็นว่าต้นเล็กนั้น นะครับเขาจะรากสม่ำเสมอเพราะว่ารากยังไม่หยั่งออกนอกกระถาง ท่านทิ้งไปประมาณตั้งแต่กิ่งตอนชำกิ่งตอนหรือชำกิ่งชำไว้ท่านก็อย่าปล่อยไว้นานนะครับประมาณสัก2 เดือนท่านก็ดูรากเขาโผล่ข้างล่างท่านก็นำมาจัดแบบนี้นะครับหรือจัดใหม่ ตัดแต่งรากใหม่อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าท่านบอกว่าโอ้ไม่เอาหรอกฉันไม่มีเวลาท่านก็ จะเจอปัญหาแบบนี้ นะรากก็จะโตอยู่เฉพาะบางอันเท่านั้นบางราก ก็ต้องมาตัดทดเพื่อให้รากแตกใหม่ ผมตัดนะ ตัดให้รากเขาเหลืออยู่เงี้ยครับได้อยู่ นะครับกลุ่มอื่นก็ให้เข้าโตใหม่ เนี่ยโตเกินนะครับ เราไม่ได้จัดแต่แรกเห็นไหมครับ มันกลัวมันโตนะฮะตัดรอ โตเกินนะต้องรอนะครับ เนี่ยครับ ผมไม่ได้ใช้โฟมนะครับ นะดินก็เตรียมไว้ดินเก่าเขาก็ได้นะฮะ ตากดินแล้วผสม ใหม่นะฮะเป็นใบกัมปูเนี่ยครับ เนี่ย นะครับ ทำเหมือนกันครับ นะเราทำใหม่เงี้ยจัดครั้งที่2ที่3ก็แล้วแต่นะครับ แต่ทีนี้ว่าอันนี้ มันรากมันไม่เสมอผมก็จะต้องรอรากเล็กๆเขาออกมาเสริมผมก็เลยควั่นเพื่อที่จะต่อเนี่ยไหมครับผมควั่นละ นะครับ นะ แค่นี้เองครับเรียบร้อยแล้ว หาไม้ค้ำยันครับ ก็ ตอนก่อนขยายพันธุ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาสร้างงานทีหลังก็ได้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ เยาวชนคนรุ่นใหม่แล้วก็เป็นรุ่นเก่าด้วยสวนะฮะ อย่างผมก็ยังสามารถที่สร้างได้อันดับแรกจะต้องหากิ่ง นะครับกิ่งตอนก่อนกิ่งชำก็แล้วแต่หาต้นแล้วมาตอนเราก็ได้นะครับใช้เวลาประมาณ20วัน30วันก็ออกรากแล้ว หลังจากนั้นก็นำมาจัดรากชำไว้ประมาณทั้งเดือน นะกระถางเล็กแล้วก็จัดรากพอจัดรากเสร็จแล้วก็ จัดรากซ้ำอีกครั้งเพื่อให้รากเขาอยู่ตัว นะหลังจากนั้นก็เลี้ยงขนาดขยายกระถางขึ้นเรื่อยๆนะขนาดเท่าหัวแม่มือเราจะเขียงเล่นเลยก็ได้นะสร้างประมาณปีหนึ่ง9 เดือน10 เดือนก็น่าจะได้นะถ้าเราดูแลดีๆ นะครับหลังจากนั้นก็สร้างกิ่ง นะผมว่าไม่ เนี่ยต้นนี้ไม่เกิน2 ปีนะครับปีเศษๆก็จบแล้วนะครับ นั้นก็ฝากไว้นะครับให้กับแฟนคลับทุกท่านมีโอกาสแวะไปที่ชมรมบอนไซเจ้าจอมร่มเกล้านะครับ อยู่ตรงมีนบุรีนี่เองนะฮะ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตลองปักหมุดไปได้ครับเดี๋ยวไปพบกันนะฮะพูดคุยกันเรื่อง บอนไซง่ายๆแบบนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ